สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแซ่บนัวครัวหญิงนุชนะคะ จะพามาทำส้มผักเสี้ยนนะคะ ทุกคน ผักเสี้ยนนะคะงามงามนะคะ เต็มกระตาเต็มเอ่ออันนี้นะคะ ประมาณ ห้าโลนะคะนี่แล้วยัดมาอย่างคักเลยนะคะ ขอบคุณพี่แนนกับพี่อ้อยนะคะเดี๋ยวหนูจะเฮ็ดสุกินนะคะ เห็นลาเสียไปส่งนะคะ ทุกคนเพื่อน งามงามนะคะว่ามันถุงนี้ถุงเดียวได้พี่น้อง พี่นะคะมีอีกถุงนึงนะคะ เต็มนะหญิงนุชล้างแล้วนะคะเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะในกล่องบางอย่างนึงนะคะแต่ว่าสิเฮ็ดกล่องนี้ก่อนนะคะ เฮ็ดกล่องนี้แล้วก็ยังสิไปเฮ็ดเอาถุงนั้นมาล้างอีกนะคะมาเปิดน้ำไปเต็มอยู่นะคะ เดี๋ยวจะไปลงมือคั่นนี่นะคะ ทุกคน อันนี้หญิงนุชก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวหญิงนุชจะไปใส่ถุงมือนะคะ ใส่ถุงมือ ถุงมือของเราก็อยู่ในนี้นะคะ ใส่ถุงมือนะคะเฮ็ดเฮ็ดอันอันนี้ก่อนนะคะ มาจากทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะใส่ถุงมือแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะทุกคนครับ อะไรเหรอเยื่อใหญ่ลูกไส้หน่อยนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะหลายๆรสบ่เป็นอย่างนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เกลือนะคะเราก็ทำการนวดนะคะ นวดนวด ค่อยๆนวดนะคะ ค่อยนวดให้มันให้มันยุบลงนะคะ ให้มันยุบลงยุบลงนะคะ มาไกลๆก่อน นี่นะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ มือหนึ่งค้าถือกล่องอยู่เนาะ <laughs> มันหันตั้งไว้อยู่แต่ว่า มันบ่คักก็เลยเอามาถือนะ นวดนะคะบ่ให้คั้นจนมุนมีตีแหลกนะคะให้นวดเบาๆนะคะก็ น้ำหนักมือลงนิดหน่อยนะคะเพราะว่าผักเขามันสิยุบ เพราะว่ายังบ่ได้ตากผักนะคะ บ่ได้ตากผักเนาะ แต่ว่าผักสดๆนี่ก็เฮ็ดเฮ็ดได้คือกันอร่อยแซ่บคือกันนะคะ นวดไปเรื่อยๆนะคะแล้วให้มันยุบเนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮา นวดให้มันยุบแล้วนะคะให้มันยุบลงนิดหน่อยนะคะ ทุบกระเทียมใส่นิดหน่อยนะคะบ่ต้องใส่หลายนะคะแล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งสุกนะคะให้มันเย็นก่อนแล้วก็อันนี้มันมีน้ำนิดหน่อยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะกระเทียมเอากระเทียมใส่ลงไปเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียวนึ่งนะคะข้าวเหนียวนึ่งสุกเนาะใส่ลงไปตรงมุมน้ำนะคะ นี่นะคะถ้ามีอันข้าวที่เราต้มไว้ก็ก็ดีกันนะคะข้าวสวยก็ได้นะคะ ต้มน้ำข้าวก็ได้เนาะอันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะแล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วแต่สะดวกใส่หลายก็ได้นะคะ กระเทียมนี่ทุบใส่เพราะว่า ให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ช่วยให้มันเปรี้ยวเร็วเด้อนะคะทุกคนจ้ะเพราะว่าอยู่นี่มันก็ลางเทื่อก็หิมะตกมันก็หนาวเนาะ หนาวนะคะ ซอยให้มันเป็นเปรี้ยวเร็วนะคะ แล้วเราก็สิทำการนวด นวดต่อไปนะคะจนว่ามันได้ที่นะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะผงนัวกันแล้วแต่ผู้มักนะคะใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าล่าสุดได้ถอดถุงมือทิ้งนะคะเพราะว่า มันหลายนะคะแล้วก็น้ำเขานะคะน้ำเขาถุงมือเนาะ พี่นุชไปเฮ็ดหลายนะคะ ก็เลยได้ถอดถุงมือออกเนาะไม่ค่อยถนัดนะคะ นวดเข้ากันเรียบร้อยแล้วชิมมันนะคะชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายเด้อนี่หลายอยู่นะคะกินได้เบิดหมู่บ้านนะ ขอบคุณพี่ๆที่ไปเก็บผักเสี้ยนมานะคะ รอแซบรอแซบนะคะทุกคนรอแซบได้เลยนะคะ พี่แนนพี่ออยนะคะ รอแซบได้เลยนะคะที่ไปเก็บผักเสี้ยนมามื้อนี้เนาะ ทั้งฝนตกทั้งหิมะนะคะเพื่อนก็ไปเก็บมานะคะขอบคุณหลายๆนะคะให้ช่วยกันกินนี่แหละนะคะแบ่งกันกินเนาะ แซ่บนัวครัวหญิงนุชมื้อนี้นะคะเสนอเมนูส้มผักเสี้ยนนะคะ ส้มผักเสี้ยนป่าเมืองอังกฤษนะคะทุกคนหลายคักปะนะ อันนี้เก็บมาส่วนหน่อยนะคะ ยังอีกเป็นป่านึงแล้วว่า เท่ากับกดไว้ให้น้ำท่วมพอดีนะคะไม่ต้องให้มันท่วมแห้งเพราะว่าน้ำส้มผักมันจะออกมาที่หลังนะคะ เท่ากับคมๆไปนะคะ ถอดถุงมือทิ้งล่าสุดแล้ว เพื่อนๆจ้าล่าสุดนะคะคุณอะมังดูกองกองหญิงนุชนะคะ กองบักใหญ่เลยนะคะ ล่าสุดนะคะทุกคนให้น้ำท่วมนะคะหญิงนุชก็ เฮ็ดส้มผักคั่นจนว่าแบบได้ที่แล้วนะคะมันก็ นิ่มสวยงามแล้วนะคะเราก็ทิ้งไว้จาก คืนสองคืนแล้วเราก็มาเมืองนะคะถ้ามัน ยังบ่นัวหรือว่าแต่ว่าเราชิมแล้วนะคะหญิงนุชชิมให้มันแซ่บแล้วเราก็หมักไว้นะคะ นี่ก็ใส่ข้าวเหนียวนิดน้อยนะคะมื้อนี้บ่มีน้ำเข้ามานะคะ ทุบกระเทียมใส่นะคะทุบกระเทียมใส่ มันค่อยหอมเนาะเพราะว่าผักเสี้ยนอ่าอันนี้เป็นผักเสี้ยนป่าที่เฮา เฮาอันพากันตั้งชื่อมันขึ้นมานะคะเพราะว่ารสชาติมันคือรสผักเสี้ยนบ้านเฮาเนาะ <laughs> ผักเสี้ยนออกแล้วเด้อนะคะทุกคนเพื่อนๆจ้าพากันไปเก็บผักเสี้ยนมาเฮ็ดส้มผักนะคะทุกปีนะคะ เฮาก็ปล่อยไว้ให้มันเอ่อ เครื่องเอ่อที่เฮาหมักใส่กันมันเข้ากันนัวเนาะชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ประมาณ อันนี้ไม่ได้กินคนเดียวด้วยนี่ กินหารสามหารสี่หารห้านะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะเพราะว่าพี่ๆเขาเก็บมานะคะ พี่ๆพี่พี่แนนกับพี่ออยเก็บมานะคะอย่างนุ่นผู้เฮ็ดนะคะแล้วก็ เฮ็ดเราก็แบ่งกันกินนะคะ พิธี เอ่อพวกเรานะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะเฮ็ดแบ่งกันกินนะคะ ไม่ได้เฮ็ดขายนะคะทุกคนบ่แม่นว่าโอ้ยอย่างนุ่นคือเฮ็ดหลายเฮ็ดขายบ่นะบ่แม่นนะคะเฮ็ดแบ่งกันกินนะคะผู้นึงไปเก็บผู้นึงเฮ็ดนะคะซอยกัน คนละหน้าที่เนาะสำหรับมื้อนี้นะคะเฮาก็สิปิดฝาไว้แล้วๆนะคะซิมเบิ่งแล้วแซ่บแล้ว ปิดฝามื้อนี้ได้ใส่กล่องอันนี้นะคะ <laughs> ขออภัยนะคะบ่บ่มีกล่องที่จะใหญ่กว่านี้อีกแล้วนะคะพุดาประมาณสิบห้าโลนะคะรวมน้ำยี่สิบโลได้นะคะ สำหรับวันนี้ส้มผักเสี้ยนของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สู้ๆขอให้แซ่บนะคะ ขอให้แซ่บนัวคือเช่นทุกครั้งนะคะ อวยพรเจ้าของอ่ะนะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคน บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ